ผู้ใหญ่ห้ากออยู่ไหมครับ ท่านผู้ใหญ่ห้ากออยู่ไหมครับ ผู้ใหญ่
ใครเนี่ยเนาะ อ้าวสวัสดีครับพี่ somsak ครับสวัสดีครับโอ้ ลงอะไรเนาะครับพัดมาเนี่ยวันนี้ครับผม
วันนี้มาเยี่ยมครับ
โอ้โหขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากพี่ขอบพระคุณ
ขออนุญาตรบกวนเวลา พูดคุยหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ยินดีฮะยินดีมากเลยนะครับโอ้โหดีใจมากเลยนะฮะหลังจากที่ถ่ายทำสกู๊ปที่นิคมหลังนั้นไม่ได้เจอหน้าท่านวันนี้กลางถึงบ้านมาถึงบ้านเลย ไงเรียเลิงพอดมาเดินลูทอตามเพลาแลแล แม่เอาเกิดแจ้งเต้าเตร มาเนาแลแล เตรปลือมันระมิล บองปะโอนผู้ไป โจมทาขมาดกะจิลเตรกระใบมันกือระมิล วิลวิลรัวแต่เนียเพิง
ครับผมวันนี้ผมมาเยี่ยม ผู้ใหญ่ห้ากอ สมเกียรติ จุฑาจันทร์หรือกู้เกียรติก้องเกรียงไกรครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ somsak saejung ครับหรือว่าพี่เบื้อกของเรานะฮะดีใจมากครับที่พี่มาเยี่ยมเยือนถึงบ้านนะฮะออดคุณเจริญเจริญนะครับ
ครับผมวันนี้ขออนุญาตมาเยี่ยมคุยกันแบบสบายๆ กับผู้ใหญ่ห้ากอ นะครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่เป็นครับวงการกันตรึมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะบอกว่า ศิลปินเราก็พอมีพอพอพอมีงานกันบ้างนะฮะผมนะฮะก็พอมีงานและอย่างหนึ่งก็คือ ได้มาร่วมทำทีมงานกับวงกามเทพนะฮะในปัจจุบันนี้ก็ทำให้เราก็มีงานเพิ่มขึ้นเพราะเป็นวง backup ให้กับศิลปินดังๆของสุรินทร์ว่าจะเป็นส่องแสงรุ่งเรืองชัยแล้วก็เจตสายใจก็ทำให้ผู้ใหญ่ห้ากอก็พอได้ได้มีงานได้ทำหน้าที่ร่วมบริหารวงด้วยนะครับผม
นอกจาก เล่นกันตรึมแล้วทำอะไรบ้างครับอาชีพ
นะครับตอนนี้ก็เราทำหน้าที่ของ นักจัดรายการวิทยุนะครับก็ได้รับเกียรติจากสวทสุรินทร์นะครับให้ไปดำเนินรายการเป็นสื่ออาสานะฮะอปมช เกี่ยวกับรายการ รอยยิ้มเมืองสุรินทร์หรือว่าสุรินทร์ยิ้มนะครับ ช่วงเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับทางสวทสุรินทร์ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับผม
มีช่วงรายการเพลงพื้นเมืองด้วย
ครับก็เป็นรายการคุยข่าวแล้วก็เรื่องราวของกระตรึมพื้นบ้านนะครับสอดแทรกด้วยวัฒนธรรมพื้นบ้านคัดสรรเพลงที่มีคุณภาพนะครับผมให้พี่น้องมองโอนบานสดับ
ครับผมและผู้ใหญ่กอตอนนี้ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงกันตรึมอยู่ไหมครับ
นะครับก็คงยังมีแฟนคลับที่ยังคงให้การติดตามให้กำลังใจกันอยู่มากพอสมควรครับผมนะฮะอย่างยิ่งเมื่อคราวที่พี่สมศักดิ์ได้ออก YouTube ในการแสดงในวันลอยกระทงที่ นิคมปราสาทนะฮะเทศบาลนิคมนะฮะก็ทำให้หลายหลายหลายคนก็ได้ได้เห็นได้รู้จักก็มีการตอบรับเข้ามาอีกมากพอสมควรนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมศักดิ์มากเลยทีเดียวครับผม
ครับผมเพลงอัลบั้มใหม่มีกี่เพลงครับแล้วก็มีเพลงอะไรบ้างครับ
เอ่อที่ที่ทำใหม่กันจริงๆของผมก็รู้สึกว่าก็นานพอสมควรที่ทำกับท่านนายห้างไพโรจน์นะครับก็มีผลงานเพลงกระจิลแพะนะฮะอยู่ในร่วมในอัลบั้มรวมฮิต สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนะฮะมีเพลงเดียวฮะแล้วตอนก่อนหน้านั้นก็มีกับอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรีก็มีสระนาเมียนคลาโชเฟอร์เผลอใจโตแม่เมดอะไรพวกนี้นะฮะผมซึ่งเป็นเพลงที่ออกสไตล์แบบกึ่งลูกทุ่งภาษาถิ่นครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนเพลงบ้างครับกันตรึม เชิญครับ
นะครับก็ต้องขอขอบคุณโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะที่พี่สมศักดิ์ครับถ้าบอกว่าอยากจะ ให้พี่น้อง แสดงแสดงกันเยอะหรือว่าพี่น้องคนไทยทุกท่านนะครับที่ ให้ความสนใจเกี่ยวกับศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ผมอยากฝากกันตรึมนะฮะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นสุรินทร์ซึ่งเป็นภาษาที่งดงามเนี่ยไว้ในอ้อมใจของทุกทุกท่านนะครับพวกเราถึงแม้ว่าอาจจะเป็นศิลปินในท้องถิ่นแต่เรามีความรักมีความเทิดทูนด้วยภาษานะฮะและวัฒนธรรมอันงดงามอยากให้ทุกๆท่านได้ให้โอกาสกับพวกเราชาวกันตรึมไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ตามแต่ที่มีผลงานหรืออาจจะไม่ยังไม่มีผลงานแต่ก็อยากให้ทุกท่านได้ให้กำลังใจนะให้การตอบรับและก็สนับสนุนนะมีงานการใดนะเดี๋ยวนี้เรามีทั้งหมอขวัญก็มีนะภาษาเขมรเราศิลปินล้วนแล้วแต่ได้นำสาระดีๆไปฝากท่านก็อยากให้พี่สมศักดิ์ได้ช่วยขยายความ เรื่องราวเหล่านี้ให้สู่พี่น้องให้มากขึ้นเพื่อเราจะได้ สังคมเราจะได้ยอมยอมรับในเรื่องของเอกลักษณ์ของความเป็นสุรินทร์เรามากมากขึ้นด้วยนะ
แฟนเพลงสนใจ ประสานกันตรึมของท่านผู้ใหญ่ห้ากอไปเลยมีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ไหมครับ
ครับมีหมายเลขติดต่อได้ฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด ครับแล้วก็ยินดีที่จะประสานงาน ให้กับศิลปินในสุรินทร์ที่ท่านต้องการก็สามารถที่จะประสานงานให้ไปในงานของท่านได้นะครับโดยโดยราคาที่ก็เป็นกันเองนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่ปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรบ้างครับ
นะครับก็เรานิยมปลูกพวกไม้เพื่อให้เกิดความสวยงามและความเขียวในบ้านนะฮะจะรดน้ำทุกวันอันนี้ก็เป็นมุมของของชวนชมครับก็จะมีหลากสีมีสีชมพูมีสีแดงมีสีสลับกันก็มันมันมันมีความสุขนะฮะตื่นเช้ามาเห็นต้นไม้แล้วก็ใบไม้เขียวขจีก็มีความสุขครับ
นี่เป็นมุมผู้ใหญ่ครับตัวนี้มุมอะไรครับ
ครับก็หลากหลายครับเป็นทั้งสมุนไพรนะฮะแล้วก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลต้นพริก พวก ต้นไม้ทั้งหลายจะอยู่ในนี้ฮะจะอยู่ในในสวนนี้นะหลังหลังบ้านด้วยอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของการปลูกต้นไม้นะฮะในการเพื่อนอกจากจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ยังเป็นไม้ที่ที่เป็นเป็นสมุนไพรด้วยนะครับต้นบ้านก็หน้าบ้านก็ เน้นทั้งเรื่องความสวยงามนะฮะตัดแต่เป็นรั้วแล้วก็ต้นลำไยนี่ก็สามปีสี่ปีแล้วครับว่าปีสองปีก็ได้จะได้ผลแล้วนะฮะนะครับมีชมพู่นะฮะมีชมพู่ด้วยนะครับมีไม้มงคลนะฮะก็ตัดแต่งอันนี้ก็เป็นเป็นไทรนะฮะที่ตกแต่งให้มันเกิดความสวยงาม มันมันมีความสุขนะครับผมกับการอยู่กับธรรมชาตินะครับผม และยังมีพวกต้นไม้ที่เราได้มีกล้วยมงกล้วยไม้นะฮะอย่างคัตยาอะไรพวกนี้เราก็มีตอนนี้ก็บางต้นก็กำลังจะออกช่อแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่กออยากจะร้องเพลงอะไรทิ้งท้ายรายการตรงนี้หน่อยครับ
នៅស្រជុំគ្នាស្រឡាញ់គ្នាមកយូរហើយណ ប្រាមៀមិនพอ នាងថារចាំបង រួចស្រែចង្ការខានមកចាំហាគៀវដង ប្រាមៀមកចងអូយបានជាយងត្រកងได้ เป็นเพลงชื่อว่าหลอกพี่ให้รอหรือเหาะบองเอ่ยจำนะฮะเป็นผลงานของอาจารย์อายันยงโสติยานะครับผม
ครับผม
นะฮะ
ครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว
ครับผม
ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ห้ากอมากครับที่ให้เกียรติ มา เยี่ยมถึงบ้านแล้วก็พูดคุยกันแบบสบายๆขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่ somsak saejung ครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ถ้าผู้ใหญ่จะไปไหนครับเนี่ย
อ๋อครับผมจะไปทำรายการครับที่สวทสุรินทร์ครับช่วงเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับทางสวทสุรินทร์ครับก็จะได้เวลาแล้วครับผมต้องขอบคุณพี่มากเลยนะฮะผมที่ได้มาเยี่ยมเยียนถึงบ้านยังไงก็ติดตามฟังข่าวได้นะฮะทางสาระข่าวสารทางสวทสุรินทร์ครับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ทุกวันอาทิตย์นะครับพวกเราชาวทีมงานอปมชครับและรวมทั้งผมผู้ใหญ่ห้ากอครับขอบพระคุณมากครับขอบ